สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพิเชฐนาเอก รายการเรื่องเล่าระหว่างทางนะครับ ผมพาทุกๆคนมาอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับทุกคน ตอนนี้ผมยืนอยู่บนยอดเขาของจังหวัดพังงาแห่งหนึ่งนะ ตอนนี้นะ ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นเจดีย์นะครับผม แล้วก็ที่เนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์ล้างบาตรนั่นเองนะครับผม อ่ะ วันนี้เรื่องเล่าระหว่างทางพามาสำรวจที่เจดีย์ล้างบาตรว่ามีความเป็นมาอย่างไรและมีความสวยงามขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับผม ด้านหลังของผมนะเป็นเจดีย์นะทุกคน ไปกันเลยฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเจดีย์เขาล้างบาตรนะครับผม ส่วนทางขึ้นตรงนี้นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางขึ้นที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะดูลักษณะของการสิ่งปลูกสร้างแล้วนะเป็นปูนใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นยุคสมัยใหม่นะ น่าจะสร้างเพื่อบูรณะขึ้นไปบนเจดีย์ แต่ทุกๆคนมาดูเส้นทางเก่าหรือบันไดเก่าของเจดีย์ ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ครับผมนี่ โอ้โห นี่เป็น คือบันไดของเขาเนี่ยเป็นหินนะครับ เป็นหินที่ถูกทับซ้อนกันนะ เนี่ยทุกคน เป็นหินที่ถูกทับซ้อนทับซ้อนกันนะครับ เนี่ยเป็นหินเก่าเลยเป็นบันได ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นบันไดเดิมขององค์เจดีย์เลยนะ ขึ้นไปข้างบนนี้ แต่ว่าถูกสร้างทับด้วยบันไดอันใหม่เพื่อที่ให้สะดวกสบายกับการเดินขึ้นไปสักการะองค์เจดีย์ด้านบนนะครับ แล้วก็เจดีย์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุด เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดสำหรับผมก็คือเจดีย์เนี้ยถูกสร้างขึ้นบนยอดก้อนหินนะครับผม นี่ทุกๆคนดูได้เลย ถูกสร้างขึ้นบนยอดก้อนหินนะครับ ถ้ามาดูด้านนี้จะเห็นได้ชัดว่าเป็นก้อนหินล้วนๆนะทุกคน ตอนเนี้ยนะครับ ผมอยู่ด้านล่างของเจดีย์แล้วก็จะแพนกล้องขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมทุกคนว่าเจดีย์เนี่ยตั้งอยู่บนยอดของก้อนหินนะครับผม นี่ฮะบนสุดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเมืองของพังงา ผมเนี่ยสงสัยนะครับ แม้แต่ทีมงานเรื่องเล่าระหว่างทางเองก็สงสัยเหมือนกันว่าเหตุใดทำไมถึงมีการขึ้นไปสร้างเจดีย์บนยอดก้อนหินแบบนี้ สร้างไว้ทำไม สร้างไว้เพื่ออะไรในคนยุคสมัยนั้นนะครับผม อ่ะ ใครสงสัยเหมือนกับผมเนี่ยก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อย หรือใครมีข้อมูลที่นอกเหนือจากเนี้ยรายละเอียดเนี่ยว่าเขาสร้างในคนยุคนั้นนะเขาสร้างไว้ทำไมเพื่ออะไรมีเหตุผลอันใดถึงขึ้นไปสร้างบนยอดเขาแห่งนี้นะครับอ่ะคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยด้านล่างนะครับผม สำรวจเจดีย์กันเลย นะครับทุกคนตอนเนี้ย ด้านหลังผมเป็นบันไดที่ขึ้นไปสู่องค์เจดีย์ที่อยู่ด้านบนนะครับผมเจดีย์เขาล้างบาตรนะจังหวัดพังงาใครเคยมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะไป โอ้ทุกคน นี่นะฮะทุกคนก็สวยงามมากๆนะครับผม โอ้ว้าว เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างด้วยนะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาจนถึงข้างบนองค์พระเจดีย์แล้วนะฮะ ตรงนี้เรียกว่าเจดีย์เขาล้างบาตรนะครับผม โอ้โหทุกคน เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังของผมก็ถึงแล้วนะครับผม องค์เจดีย์นะ ก็จะมีชาวพังงานะครับผม เขาก็จะมาเที่ยวที่นี่มาชมภาพวิวที่สวยงามที่อยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็มาสักการะองค์เจดีย์ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผม ก็สวยงามมากๆนะ ข้างบนนี้ก็ยังมีของเซ่นไหว้อยู่เลยนะครับอ่ะนี่ฮะทุกคน แล้วด้านหลังเนี่ยสวยมากๆนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ประมาณว่าเห็นวิวด้านหลังได้หมดเลยนะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นเขานะฮะเดี๋ยวผมจะสำรวจดูใกล้ๆนะ นี่นะครับผมก็จะขึ้นมาบริเวณ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่รอบๆองค์เจดีย์นะครับ ข้างหลังอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีรอยคนเดินก็แสดงว่าสามารถที่จะเดินออกมาได้ โอ้โหว้าว ตรงนี้สวยมากครับทุกคน โอ้โห เนี่ยทุกคนมองเห็นวิวได้หมดเลยนะครับ เมืองพังงาที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเนี่ยฮะก็สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปค้นหาประวัตินะครับ ของเจดีย์เขาล้างบาตรกันเลย ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับผมไป รายการเรื่องเล่าระหว่างทางวันนี้นะครับ ผมก็ไปสืบหาและค้นหาประวัติของเจดีย์เขาล้างบาตรจังหวัดพังงานะครับใน Google นะครับผมผลของการค้นหาใน Google เนี่ยไม่ได้ระบุแน่ชัดว่ามีระยะเวลาอายุของเจดีย์องค์เนี้ยเท่าไหร่นะครับผมแต่คร่าวๆของการค้นหานะครับใน Google ระบุไว้ว่าเจดีย์เขาล้างบาตรขึ้นทะเบียนอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรในวันที่ 18 ธันวาคม 2539 ในบันทึกเนี่ยของGoogle นะครับผมเขาบอกว่าเจดีย์เขาล้างบาตรแห่งนี้นะครับไม่มีอายุที่ชัดเจนก็คือไม่ทราบอายุที่ชัดเจนนะครับ แต่ระบุไว้ว่าอาจจะเป็นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาหรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับผมและในเนื้อหาก็ยังระบุต่อไว้อีกนะครับว่าเจ้าคุณพระยาบริรักษ์หรือแสงณนคร เจ้าคุณพังงานะครับผมก็คือเป็นเจ้าเมืองพังงาคนแรกนะครับผมที่ได้ค้นพบเจดีย์องค์นี้นะครับผม พิกัดสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่หรือจะมาเยี่ยมชมหรือมาสักการะเจดีย์องค์นี้ที่จังหวัดพังงานะครับเจดีย์เขาล้างบาตรตั้งพิกัดมาได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมเองก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจนะครับผมที่ เจดีย์แห่งนี้ทำไมถึงมาตั้งอยู่บน เขาแห่งนี้ทำไมถึงมาตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งนี้เจดีย์เขาล้างบาตรแห่งนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นที่ แปลกใจหรือต้องปล่อยให้เป็นที่ปริศนาต่อไปนะครับสำหรับใครที่รู้ข้อมูลมากกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างคลิปให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าระหว่างทางด้วยนะครับ ไปแล้ว